เขาบอกไว้ว่าเส้นทางชีวิตของคนเรานั้นเป็นผลมาจากการเลือกและการตัดสินใจของตัวเราเอง โดยไม่ยึดติดว่าชีวิตของคนตนเองจะเป็นไปตามคำทำนายเท่านั้น ชะตาชีวิตเราเป็นคนกำหนดเองทั้งหมด หรือมีอะไรที่อยู่นอกเหนือวงจรชีวิต จะดีหรือไม่ดีอยู่ที่การกระทำของเราทั้งนั้น สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง GUY PNP และตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของเที่ยวไหน ซึ่งเที่ยวไหนใน EP นี้นะครับก็คือ EP 4 นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับก็พาทุกคนนะครับมา vlog แถว จุฬาสยามแล้วก็สามย่านนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นไงก็ไปดูกันเลยนะครับทุกคน และเราก็มาถึงสถานีสามย่านครับทุกคน ซึ่ง ที่แรกที่กายจะไปนะครับ ก็คือกายจะไปอุทยาน100 ปีจุฬานั่นเองนะครับ ก็ กายก็จะ หาทางออกแป๊บหนึ่งนะครับ และตอนนี้นะครับทุกคนกายก็มาถึงอุทยาน100 ปีจุฬาครับทุกคนก็ตอนนี้ก็จะบอกว่าแค่ยังไม่เข้าถึงตรงกลางครับทุกคนรู้สึกมันแบบ มันเลิศแต่ทุกคนเดี๋ยวกายถ่ายรูปบรรยากาศให้ดูไปหนึ่งนะคือทุกคนมันเป็นสวนที่แบบร่มรื่นมากทุกคนดูดิ ตาย เหมือนตอนนี้เขากำลังมีงานอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับทุกคนก็ เราก็จะไปเข้าไปยุ่งสวนหน่อยละกันเพราะว่ากายจะ แค่ว่านั่งจอยๆสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับกายก็จะไปสยามต่อเองนะครับระหว่างนี้เนี่ยกายก็จะ เดินไปเรื่อยๆนะครับทุกคนสูดอากาศอะไรอย่างนี้ใดๆหน่อยนะครับก็ ดูดิ รู้สึกปลอดโปร่งเกินนะครับ เขาทำอะไรไม่รู้ทุกคนเขาแบบจัดเวทีอะน่าจะเป็น งานอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับกายก็ไม่รู้เหมือนกัน ตั้งชื่อรายการใหม่ไหมจากเที่ยวไหนเป็นเที่ยวคนเดียวอะ ควรไหม มาอันนี้มาคนเดียวเนี่ยทุกคนเชื่อว่าการมาคนเดียวเลย ไม่ใช่มาหลายคนนะมาคนเดียว แล้วก็ทั้งสองคลิปเวลา EP 2 กับ EP 3ก็มาคนเดียว ทุกคนมันร่มรื่นมากอะอันนี้ไม่ร่มรื่นอันนี้คือแดดอันนี้คือแดดนะครับทุกคน แต่แป๊บนึงนะ ทางลงอยู่ไหนก่อนคุณพี่ ทางลงอยู่ไหน ทุกคนมันร่มรื่นเกิน กายชอบบรรยากาศอย่างเงี้ยมากอะ ส่วนกลางเมืองก็ว่าได้ หนู ไปไหนไปโดดไปแล้ว โดดไปไหนโดดไปแล้วนี่คือโดดไปไหนคือ น้องหญิงอ่ะ ซึ่งมาอยู่บนชั้นบนสุดนะครับเป็นสกายพาร์คเนาะข้างหลังก็จะเป็นแบบเป็นลานโล่งๆเดินนะครับทุกคนก็จะเป็นถนนปึ๊บ แล้วข้างหลังก็จะเป็นกรุงเทพนะครับตรงนู้นก็จะเป็นสยามนะครับทุกคนแถวนู้นก็เดี๋ยวสักพักกายก็จะนั่งรถเมล์แหละครับไปลงสยามซึ่ง ถ้ากายไปสยามเนี่ยกายก็จะไปหอศิลป์ก่อนนะครับแล้วกายก็จะไปเดินเล่นอะไรนิดหน่อยหาข้าวกินไปถ่ายรูปแถวนั้นนะครับเอาตรงว่าอยู่ข้างบนรู้สึกอากาศเย็นนะทุกคนแต่ทุกคนดูดิ ฝุ่นไม่ไหว โอ้โห PM คุณพี่ฮะ ใส่แมสก่อน เรียบร้อย นะ แต่ลมก็แรงอยู่นะครับทุกคนข้างบน ทุกคนวิวสวยมากดู My God วิวสวยมากทุกคน ข้างหลังกายนี้นะครับก็จะเป็นรูปปั้นของรัชกาลที่5นั่นเองนะครับก็เป็นบุคคลแรกเนาะที่ก่อตั้งมหาวิทยาลัยจุฬานั่นเองนะครับ อะไรได้ฝันก็เลย และตอนนี้นะครับทุกคนกายก็มาถึงสยามแล้วนะครับทุกคนก็ ตะกี้ก็นั่งรถเมล์มานะครับก็แอบสู้ชีวิตนิดนึงนะครับตอนนี้กายก็จะไปหาอะไรกินก่อนแป๊บนึงนะครับข้าวเย็นนั่นเองนะครับก็ แต่ก็จะไปหาอะไรกินก่อนนั่นเองนะครับก็ตอนนี้กายก็มาแวะกินบะหมี่ก่อนแป๊บนึงนะครับสักพักกายก็จะเดินไปลีโดเดินไปสยามไปหาซื้อของไปอย่างนี้นั่นเองนะครับ หามาแล้วนะครับทุกคนนี่เลย โอเคครับทุกคนตอนนี้กายก็กินบะหมี่กินข้าวเย็นเสร็จแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวตอนนี้กายก็จะ ไปหอศิลป์แป๊บนึงนะครับไปเดินเล่นหน่อยนึงแล้วกายก็จะ มาไอ้นี่แป๊บนึงนะครับ มาดูพวก สร้อยเส้ยของประดับอะไรนิดนึงนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้นะครับทุกคนกายก็กำลังจะเข้าหอศิลป์นั่นเองนะครับกายก็จะเข้าไปดูงานศิลปะอะไรเล็กๆน้อยๆนิดนึงนะครับแบบเข้าไปหาไอเดียอะไรใดๆนิดนึงนั่นเองนะครับ อย่างแรกนะครับทุกคนที่กายเดินเข้ามาเจอนะครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นภาพเกี่ยวกับที่เขาบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากแม่นะครับที่มีจุดเริ่มต้นเขียนนิยายครั้งแรกในวัย 82 ปีเองนะครับ แล้วก็ เขาบอกว่าจุดเริ่มต้นที่ 82 เนี่ยเขาใช้ลักษณะของการลากเส้นแบบต่อจุดไปตามตัวละครหรือสิ่งของต่างๆในนิยายของแม่นั่นเองนะครับทุกคนถ้ามองจริงๆนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบรูปผู้หญิงนะครับทุกคน แล้วเขาบอกว่าเมื่อลากเส้นและพิจารณาแล้วจะเห็นได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีจุดเริ่มต้น แม้การเริ่มต้นนี้อาจจะเป็นการใกล้ถึงจุดสิ้นสุดการเดินทางของชีวิตก็ตาม ทุกคนคือแบบมันลึกซึ้งมากนะครับทุกคนกายดูแค่แบบ ผลงานอะบางคนอาจจะดูไม่เก็ตใช่เปล่าแต่ถ้ามาอ่านรายละเอียดดีๆแล้วอะมันแบบ มันลึกซึ้งนะครับทุกคนอันนี้แค่ผลงานแรกนะครับทุกคน ลึกซึ้งมากทุกคนจริงๆ ก็อีกผลงานหนึ่งที่กายจะมาดูครับก็คือผลงานอันนี้เลย ซึ่งผลงานนี้นะครับทุกคนเขาบอกไว้ว่าเส้นทางชีวิตของคนเรานั้นเป็นผลมาจากการเลือกและการตัดสินใจของตัวเราเองโดยไม่ยึดติดว่าชีวิตของคนตนเองจะเป็นไปตามคำทำนายเท่านั้น ชะตาชีวิตเราเป็นคนกำหนดเองทั้งหมดหรือมีอะไรที่อยู่นอกเหนือวงจรชีวิตจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่การกระทำของเราทั้งนั้นดังนั้นทำให้เรียนรู้สิ่งนั้นและทำความเข้าใจกับมันอาจจะช่วยบอกหนทางชีวิตที่ตนเองได้ ก็เป็นประมาณว่าแบบชีวิตของคนเรานะครับทุกคนมันประมาณแบบไม่แน่ไม่นอนนะครับทุกคนชะตาชีวิตของเราเราเป็นคนกำหนดเองนะครับก็ มันอาจจะเป็นประมาณว่าแบบเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับคำทำนายแบบดูดวงอะไรอย่างเงี้ยแบบ ไม่เชื่ออะไรประมาณนั้นนะครับทุกคนแต่ว่าเราก็ประมาณแบบ ยังไงอะกำหนดชีวิตเราเองว่าดวงชะตาของเราอะมันจะไปทางไหนอะครับทุกคนซึ่งดวงชะตาของเราอะ ทางผลงานเนี้ยเขาสื่อถึงออกมาว่าชะตาชีวิตของเราอะเป็นคนกำหนดขึ้นมาเองลึกซึ้งอยู่เหมือนกันนะครับทุกคน แล้วก็อีกผลงานชิ้นหนึ่งที่กายลองอ่านรายละเอียดดูแล้วอะรู้สึกว่ามันแบบ โอเคนะครับทุกคนรู้สึกแบบลึกซึ้งอะที่เขาถ่ายทอดผลงานแบบ จากชีวิตจริงของเขาอะลงในงานศิลปะนะครับทุกคนโดยที่เขาบอกว่าข้าพเจ้าเนี่ยได้สร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ออกมาเพื่อเป็นความทรงจำระยะเวลาที่ผ่านมาเพื่อเก็บมาเป็นประสบการณ์ในชีวิตของข้าพเจ้าในช่วงเวลาหนึ่งที่ข้าพเจ้าได้ทำงานอย่างหนักและหักโหมจนร่างกายนั้นเริ่มหมดแรงข้าพเจ้าจึงหลับตาลงพักร่างกายพักสมองและจิตใจที่อยู่กับตนเองและเริ่มทำงานต่อจนผลงานทุกชิ้นที่ออกมานั้นมีผลลัพธ์ที่ดีเกินที่ข้าพเจ้าจะได้จินตนาการเอาไว้รวมถึงผลงานชิ้นนี้ด้วยนั่นเอง นี่นะครับทุกคน ก็เป็นการบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของตนเองนะครับผ่าน งานศิลปะที่ กายได้อ่านรายละเอียดไปเมื่อตะกี้นี้เองนะครับก็ โอเคนะครับทุกคนชีวิตคนเรามันก็เอาตรงเปล่ากายก็รู้สึกว่าชีวิตคนเราเนี่ยเวลาทำงานนะมันก็จะทำงานหนักนะครับทุกคนแบบอาจจะมีหนักหน่วงไปบ้างอะไรอย่างงี้นั่นเองนะครับแต่กายก็รู้สึกแบบ เขาก็บอกมาว่าลองแบบ พักตัวอะไรอย่างงี้ลองแบบหลับตาลงพักร่างกายพักสมองและจิตใจให้กับตนเองซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นเหมือนประมาณแนวๆการทำสมาธินะครับทุกคนให้แบบร่างกายตนเองเนี่ย รู้สึกว่ามีพลังในการจะทำสิ่งต่างๆต่อไปให้เรามีสมาธินะครับทุกคน ก็สื่อออกมาได้ดีเช่นกันเลยนะครับทุกคน โอเคทุกคนกายก็กำลังจะ ไปแถวสยามอีกรอบหนึ่งนะครับก็ จะบอกว่าลองดูผลงานศิลปะทุกอันแล้ว อยู่ในงานก็จะบอกว่า ลึกซึ้งกินใจมากๆนะครับทุกคนก็คือแบบ เอาตรงป่ะถ้าเกิดทุกคนลองมาแบบถ้าเกิดวันไหนทุกคนเครียดๆอะทุกคนลองแบบ มาชมงานศิลปะอะไรอย่างงี้เนาะกายก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันช่วยแบบสร้างจิตใจเราปลอดโปร่งได้นะครับทุกคนคือแบบ อธิบายไม่ถูกทุกคนต้องมาดูเองอะคือแบบ มันดีอะโอเคเลยนะครับทุกคน ก็กายคิดว่ากายก็กำลังจะเดินไปสยามอีกรอบนึงนะครับทุกคนกายก็ จะเดินไปหาซื้ออะไรนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วกายก็จะกลับนั่นเองนะครับ ก็กายก็ซื้อของเสร็จแล้วนะครับทุกคนกายก็ซื้อเป็นสติกเกอร์นั่นเองนะครับก็ เสร็จแล้ว ภารกิจที่สยามของเราเสร็จแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้กายก็ ถึงเพลินจิตแล้วนะครับทุกคนก็ กายก็อาจจะปิดคลิปตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็เดี๋ยวหาที่ปิดก่อนนะแป๊บนึง โอเคทุกคนกายคิดว่ากายก็ปิดคลิปเลยดีกว่านะครับทุกคนก็ สำหรับวันนี้นะครับทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปของกายนะครับทุกคนก็สามารถกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่อง GUYPNP ได้เองนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับทุกคนก็ สำหรับ Vlog ในวันนี้ กายก็ ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายแปลกมากอะเปิดคลิปไว้ตอนคืนคนเปิดตอนกลางวันป่ะ แปลกๆ โอเคบ๊ายบาย